สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชามล มั่งมี เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2539 อายุ 27 ปี เริ่มปฏิบัติงานวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 ปัจจุบันตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านหนองบอนนยนานนท์อนุสรณ์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ ข้อตกลงประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะหลักการขับร้องเพลงไทยเดิม ในรายวิชาดนตรี โดยใช้อีบุ๊กกับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สภาพปัญหา สภาพปัญหาของผู้เรียนด้านดนตรียังพบปัญหาอย่างมากในเชิงปฏิบัติการขับร้องเพลงไทยเดิมในรายวิชาดนตรี เนื่องจากนักเรียนไม่เข้าใจถึงหลักการขับร้องเพลงไทยเดิมในรายวิชาดนตรี ซึ่งแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เท่าที่ควร เนื่องมาจากบริบทของสิ่งแวดล้อม การเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีของผู้เรียนค่อนข้างไม่ครอบคลุม จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดังนั้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะเชิงปฏิบัติที่ดีขึ้น ครูผู้สอนจึงใช้วิธีการประยุกต์จากเทคโนโลยีด้วยแบบการใช้อีบุ๊กและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ซึ่งนวัตกรรมที่นำมาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาความสามารถในการแก้ไขปัญหา โดยใช้หลักการขับร้องเพลงไทยเดิม ควรมีลักษณะเร้าความสนใจของผู้เรียน ท้าทายความสามารถ ความเข้าใจ มีภาพ เสียง วิดีโอประกอบ วางรูปแบบสวยงาม และสามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเอง อันจะส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา โดยใช้หลักการขับร้องเพลงไทยเดิม และประยุกต์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีบุ๊กมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนวิชาที่เป็นทักษะมาก เพราะเป็นสื่อการสอนที่ช่วยลดภาระของครู ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะได้ดีขึ้น ส่งเสริมในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จ ในทางจิตใจมากขึ้น ช่วยเสริมทักษะเชิงปฏิบัติให้คงทน รวมทั้งเป็นเครื่องมือวัดผลการเรียนหลังจากเรียนบทเรียนแล้ว ตลอดจนนักเรียนสามารถทบทวนได้ด้วยตนเอง ทำให้ครูมองเห็นปัญหาต่างๆของนักเรียนได้ชัดเจน นักเรียนสามารถฝึกฝนได้เต็มที่ นอกเหนือจากที่นักเรียน เรียนในเวลาเรียน ซึ่งทำให้ผู้เรียนเห็นความก้าวหน้าของตนเอง เพื่อให้กิจกรรมมีความหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะได้ทุกเวลา จากเทคโนโลยีซึ่งนำ ขออภัยค่ะ ซึ่งทำให้กิจกรรมน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ขอบข่ายด้านเนื้อหา สาระที่ 2 ดนตรี มาตรฐานส 2.1 เข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เนื้อหาเรื่องหลักการขับร้องเพลงไทยประกอบด้วย การขับร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลให้ไพเราะ จะต้องขับร้องให้ถูกต้องตามหลักการขับร้อง โดยใช้ช่วงเสียงที่เหมาะสมกับตนเอง และสื่ออารมณ์ให้สอดคล้องกับเรื่องราวและความหมายของเพลง วิธีการดำเนินงาน 1. วางแผนพัฒนาห้องเรียน และสร้างอีบุ๊กในการนำมาจัดกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์ 2. จัดทำห้องเรียน สร้างอีบุ๊กในการนำมาจัดกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์ 3. ตรวจสอบพัฒนา ความถูกต้องของเนื้อหา ห้องเรียนและสร้างอีบุ๊กเรื่องทักษะการขับร้องเพลงไทยเดิม 4. ใช้ห้องเรียนและอีบุ๊กในการนำมาจัดกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 โรงเรียนบ้านหนองบอนนยนานนท์อนุสรณ์จำนวน 27 คน ร้อยละ 55 ที่เรียนในรายวิชาดนตรี มีผลการพัฒนาทักษะด้านการขับร้องเพลงไทยเดิมที่ถูกต้อง และผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ การปรับประยุกต์ เทคนิค สื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะหลักการขับร้องเพลงไทยเดิม กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning รายวิชาดนตรี โดยใช้อีบุ๊กในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณกรรมการทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ